ถ้ามีบุญหนุนนำมากพอ ก็จะ เป็นอริยบุคคลไปได้ อย่างนั้นนะ ก็เรื่องในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวไว้เหมือนกัน ว่าพระสาวกรูปหนึ่งที่รับความเจ็บป่วยจากการเป็นโรคร้าย ปัจจุบันนี้ หากญาติพี่น้องของท่านผู้ฟัง เป็นโรคร้าย ก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์มาช่วยยื้อชีวิตเอาไว้ แต่จะยื้อไปนานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของผู้ป่วยด้วย หรือว่า สภาพคล่องทางการเงินด้วยนะ คนที่มีฐานะก็อาจจะยื้อได้นานหน่อย คนที่ลำบากเรื่อง เงินทองก็อาจจะปล่อยไปตาม ธรรมชาติ นะ ตอดใจยั้งนะพอแล้ว ไม่รักษาแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> นี่ตอนเวลาวาระสุดท้ายนี้ เราก็จะเห็นธรรมกันทุกคน ความจริง จะถูกใจไม่ถูกใจเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แต่คนที่ยอมรับได้ก่อน จิตใจก็จะโปร่งโล่งเบาสบายเป็นอิสระ เนี่ยความเป็นอริยบุคคลมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่จิต ร่างกายของแต่ละคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันแต่ว่าจิตมีลักษณะที่คล้ายกันก็คือ สั่งสม บุญกุศลได้ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนภพภูมิได้ ปัญญาก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าใกล้จะโบแล้วโบไปลอดฉาด <coughs> ใกล้มีปัญญาแล้วก็ จะฉลาดไม่โบอีกไม่ใช่จิตมันเปลี่ยนได้ จึงควรสั่งสมแต่จิตที่ดีเพราะอะไร จึงควรสั่งสมศีลสมาธิปัญญาให้มากเพราะอะไร เพราะมาถึงวาระที่สำคัญนี่ เราจะได้ ใช้จิตนี้ให้เป็นประโยชน์ เนี่ยทาง พระพุทธศาสนาเขาก็ สอนเอาไว้อย่างนี้ จุดสำคัญก็คือการภาวนาจิต ชีวิตจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่จิต จะอิสระหรือ ทุกข์ทรมานก็อยู่ที่จิต <coughs> สำคัญมาก แต่เราจะมีจิตที่ดีได้เราก็ต้องมีความรู้ ความรู้มาจากไหน อาทิตย์ที่แล้วนี่พูดถึงปรโตโกสะใช่ไหม ความรู้ที่มาจากแหล่งภายนอก จากการฟังผู้รู้กล่าวบอกหรือพร่ำสอน หรือการศึกษาตำรับตำราวิชาการ ท่านผู้ฟังต้องทำความเข้าใจว่าความรู้ภายนอกเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง ความรู้มาจากอะไรมาจากการ ศึกษาท่องจำ เมื่อก่อนหลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่จำได้เก่ง จะเป็นคนที่มีปัญญามาก แต่ในทางธรรมไม่ได้นับอย่างนั้น เพราะว่าคนที่มีปัญญามากอาจจะ ใช้ปัญญาในทางที่ผิดก็ได้หากไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ เห็นไหมหรือ ที่เคยยกตัวอย่างว่าคนที่จบด็อกเตอร์มีปัญญามากเรียนสูงๆพอมีความทุกข์แก้ปัญหาไม่ได้ ก็ไป ฆ่าตัวตายหรือไปฆ่าผู้อื่นตาย นั่นอย่างนั้น ความรู้ที่ ใช้ไม่ได้ เป็นความรู้ที่ ไม่ถูกตรงตามพระธรรมคำสั่งสอน นะเนี่ยนั่นเพราะเป็นความรู้ที่มาจากการเล่าเรียนหรือว่าการสั่งสมความจำ แต่อย่างไรก็ตาม ให้ความรู้นี่มันก็มีความจำเป็นอยู่ เพราะหากคนเราไม่มีการศึกษาและเรียนไม่มีความจำ แล้วเราจะเอาตัวความจำที่ถูกต้องมาจากไหน สำคัญก็คือต้องให้เข้าใจว่า อะไรเป็น สัมมาทิฏฐิอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิแค่นั้นเองดีที่สุด โดยการใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรอง ว่าถูกต้องสอดคล้องต้องตรงกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งปัจจุบันนี้ปัญญาหรือความรู้ทั่วๆไปนี่มีอยู่มากมาย ล้นจนศึกษากันไม่หวาดไม่ไหวไม่หมด เอาเท่าที่จำเป็นเท่าที่ <coughs> ศึกษาได้เรียนได้ แต่เราควรหันมาศึกษา สภาวะทางจิต แล้วแท้ที่จริงมนุษย์นั้นมีพุทธภาวะ ในนิกายเซนนี่ก็บอกว่าจิตเดิมแท้ มีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้ว จิตเดิมแท้เนี่ย หากเราเป็นชาวพุทธที่เราต้องเชื่อกฎตัวนี้ ว่าเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวแล้วก็ตายแล้วสูญ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจิตของเราเนี่ย ท่องเที่ยวไปมา โลกนี้โลกโน้นโลกนั้นภพโน้นภูมินี้กันอยู่ ไม่จบไม่สิ้น เหมือนที่เคยยกตัวอย่างว่าเมื่อเราเกิดมา ในแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยกระดูกที่ กอง <coughs> การเกิดเวียนเกิดเวียนตายเป็นภูเขาแล้ว หรือเปรียบยิ่งใหญ่กว่านั้นน้ำตาที่หลั่งไหล ยามเศร้าหมองเป็นทุกข์นี่มากกว่าน้ำในทะเลหรือมหาสมุทรเสียอีก ฟังแล้วไม่น่าจะเชื่อแต่ว่านั่นเป็น พระพุทธพจน์ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ เนี่ยความเชื่อก็สำคัญ ถ้าเชื่อผิดก็จะนำพาชีวิตไปผิดถ้าเชื่อถูกก็จะนำพาชีวิตไปถูก คือศรัทธาความเชื่อ ศรัทธาสี่เช่นอะไร วิปากศรัทธา เชื่อผลของการกระทำ กรรมสกศรัทธาเชื่อกรรมหรือการกระทำ ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาที่ถูกต้องก็เป็นศรัทธาที่ต้องเป็นกุศล ศรัทธาที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่เป็นกุศลเช่นความโลภ หรือว่าความโกรธความหลงโมหะ ความอยากก็เช่นกัน เมื่อเราอยากจะได้อะไร ถ้าได้มาด้วย ความไม่ถูกต้องการทุจริต นั่นเป็นความอยากที่ผิด แต่ถ้าอยากด้วยถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิใช้ความเพียรพยายามไม่ได้มา โดยไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น อันนั้นจะเป็น ความอยากที่ถูกต้อง แม้แต่ความอยากที่เป็นนามธรรม เช่นเรา บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคราวก็ติดสินบน ว่าถ้าได้สำเร็จสมปรารถนาแล้วจะเอานู่นเอานี่มาแก้บน ไหว้วาองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ช่วยเรา อันนี้เป็นศรัทธาที่ ประกอบไปด้วยอกุศลมูล เพราะเจือไปด้วยโลภะมูลจิต ในส่วนความอยากที่เป็นจิตบริสุทธิ์ล้วนๆแท้ๆต้องไม่มีโลภะโทสะโมหะเข้ามา เนี่ยมี ความมุ่งมั่น ในจิตว่าการสร้างศรัทธาต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ โดยอาศัยตามหลักมรรคมีองค์8นั่นเอง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยถ้าได้อย่างนี้ก็คือ ถูกต้อง ถูกทำนองคลองธรรม ไม่ถอยหลังลงคลอง <laughs> เนี่ย <coughs> แล้วบางคราวถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีจิตที่มั่นคงในหลักศรัทธาที่ถูกต้อง กิเลสตัวหนึ่งที่มันจะมาทำลายหรือขวางขั้นเป็นอุปสรรค ไม่เราเข้าถึงหรือบรรลุคุณความดี หรือสูงสุดไม่ถึงนิพพาน กิเลสที่ว่าก็คือนิวรณ์ กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทธะ วิจิกิจฉาอุทธัจจะกุกุจจะ ห้าตัวนี้ เป็นสิ่งที่ขวางขั้นคุณความดี ความอยากใน กามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่คือกามฉันทะ พยาบาทคือความผูก ใจเจ็บผูกโกรธ เครียดแค้นจริงชัง <coughs> คนสัตว์สิ่งของนั่นนี่นั่น ที่ทำให้เราไม่พอใจ มันก็เศร้าหมองใจ ถีนมิทธะ ความง่วงเหงา เสื่องซึม จิตหดหู่จิตไม่มีพลัง จิตง่วงจิตซึม สาเหตุของจิตง่วงจิตซึมนี่ ส่วนหนึ่งมาจากการไม่เจริญ สติ การไม่เจริญสมาธิและการไม่ศึกษาปัญญาในทางธรรมไม่มากพอ จิตมันจะเสื่องซึมง่วงหดหู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูแลการพักผ่อนให้เพียงพอด้วย บางคนพักผ่อนเพียงพอแต่ยังเสื่องซึมแสดงว่าต้องแก้ที่จิตแล้ว ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งผิดพลาดแล้ว นะถีนมิทธะ <coughs> อุทธัจจะ กุกุจจะ หรือว่าวิจิกิจฉาก่อนก็ได้วิจิกิจฉาในความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ โดยเฉพาะไม่แน่ใจในคุณของพระรัตนตรัย อันนี้ตัวสำคัญ ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็ไปต่อลำบาก <laughs> เหมือนช่วงเนี้ยเทศกาลปีใหม่ ญาติโยมเดินทางกลับบ้าน นั่งรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เส้นทางไหนอ่ะ เพชรเกษมมิตรภาพ <laughs> เข้าเลนไหนไปเลนไหนอ่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ลำบากนะ คนขับรถที่ต้องไปถูกเลนนะ <laughs> เนี่ย ห <coughs> รือบางคนไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี เขาตัดถนนใหม่สร้างถนนใหม่ เปิด GPS นำทาง ข้าวไม่โตก็ได้ ปนไป ส่วนยางส่วนปาล์มเปื่อน นี่ต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจนี่หมายถึงว่ามั่นใจในคุณของพระรัตนตรัย อย่าให้มีความลังเลสงสัย ส่วน อุทธัจจกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านรำคาญ ความฟุ้งซ่านของจิต คนที่จิตฟุ้งซ่านนี่ด้วยเหตุว่า เป็นคนเก็บมากกว่าความเข้าใจ ตามความเป็นจริง เก็บทุกเรื่อง แต่ว่าพอนำมาใช้นี่มันก็ไม่ได้เรื่อง เพราะเก็บมามากเรื่อง คือเอามาคิดทุกเรื่อง จริงๆแล้วจิตของเรามันคิดได้คราวละหนึ่งครั้งหนึ่งหน ที่คนโบราณก็ชอบพูดกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนั่นถูกต้องที่สุด จิตก็เช่นเดียวกัน พยายาม เอาเรื่องที่จำเป็นและเรื่องที่เป็นสัจจะหรือความจริง เนี่ยอย่างนี้ก็จะลดความ ฟุ้งซ่านลงไปได้ นะ หรือถ้าดีก็มีการ สวดมนต์เจริญสมาธิ การสวดมนต์นี่ทำให้จิตเราลดความฟุ้งซ่านได้นะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้มาสวดมนต์กันนะทุกคน <laughs> ลดความฟุ้งซ่าน ละกิเลสป้องกันนิวรณ์ นะ แล้วเราก็จะมีความสุข เหมือนที่ช่วงนี้ทุกคนก็ บอกให้คนอื่นมีความสุข และเราเองมีความสุขหรือเปล่า ถ้าความสุขอย่างเช่นคนทำงานบริษัทใช่ไหม หวังว่าปีใหม่นี้เจ้านาย บอสผู้บังคับบัญชาจะให้โบนัสถึงจะมีความสุข <laughs> เงินเดือนเข้าบัญชีถึงจะมีความสุข ได้รับของขวัญจากคนอื่นถึงจะมีความสุข อันนั้นเป็นสุขอิงอามิตรอยู่ อย่างอิงด้วยวัตถุสิ่งของ ความสุขที่แท้จริงที่ควรจะเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับตนเองและให้กับผู้อื่นคือความสุขใจ สุขใจนี่ไม่ยาก นะเราคิดดีเจริญเมตตาก็เป็นความสุขแล้ว ปรารถนาดีกับผู้อื่นนี่ก็เป็นความสุขแล้ว ต้องมีความจริงใจนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าบอกอวยพรปีใหม่สวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุข แต่ในใจเราไม่ได้เติม ความรู้สึกจริงๆลงไปมันก็ไม่ใช่ ต้องปรารถนาดีด้วยความจริงใจถึงจะมีความสุขที่แท้จริง บางคราวเราก็ต้องลดความคาดหวังเอาไปบ้าง นะ ความคาดหวังของคนส่วนใหญ่คืออะไร ก็ อาจารย์พระอาจารย์ต่างๆหรือว่า คนที่เขาไม่เล่นการพนันเขาก็พูดแล้วพูดเล่าพูดซ้ำพูดซากใช่ไหม ว่าว่างเบอร์ว่างเว้ยว่างรวยต่างรัฐ มันก็เป็นความจริงของคนไทย <laughs> นี่ กลับมาบ้าน ปีนี้อย่าไปเล่นการพนันอีกนะโยม เพราะว่า สมัยก่อนนี้ไม่ได้นะถ้ากลับมารวมกันที่บ้านนี่ชอบตั้งวงเล่นไพ่เล่นไฮโลกัน <laughs> เนี่ย การเล่นเนี่ยบางคนว่าเล่นนกๆนี่เล่นปีใหม่นี่ เมากันปีใหม่นี่ กินหลอมมู่หลอมบัวปีใหม่นี่ เนี่ย ความสุขอย่างนี้เป็นความสุขที่ มัน ไม่ใช่ความสุขในทางธรรม จริงอยู่ว่า อ้าวก็คนปุถุชนคนทั่วๆไปทำไมจะทำไม่ได้ เพราะไม่ใช่ว่าถือศีลกินเพลที่จะไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ไม่ต้องไปหาความสุขทางอบายมุข มันก็สุขได้แต่บางที ถ้าเกิดว่าเรามีความสุข ที่อาศัยธรรม ความสุขจากการเจริญเมตตาไม่เบียดเบียนผู้อื่น อันนี้มันจะเป็นความสุขที่ประณีตกว่า นะ เหมือน พระอาจารย์ผู้รู้ท่านกล่าวเอาไว้ว่า คนที่มีความสุขจากการเจริญสมาธินี่ มันจะ สุขมากกว่าการเสพการดื่มการกิน เรื่องต่างๆก็คือ ความสุขที่เกิดจากจิตนั่นเอง นะ และบางครั้งถ้าเราไม่อยากมีความทุกข์ก็ลดการเปรียบเทียบ มีคนบอกว่า ถ้าเกิดว่าเห็นคนอื่นได้เงินเดือนมากกว่า เห็นคนอื่นใส่เสื้อผ้าสวยกว่า มีรถใหม่กว่ามีบ้านดีกว่า หรือว่า อะไรก็ตามที่เขาดีกว่าพอเปรียบเทียบแล้ว จริงๆเราเมื่อก่อนไม่มีความทุกข์พอเปรียบเทียบแล้วเป็นความทุกข์ขึ้นมาทันที อันตัวนี้ก็สำคัญ และสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือคนใกล้ตัวคนในครอบครัว สามีภรรยา ลูกในครอบครัว พ่อแม่ลูกความผูกพันนี่ ต้องมีความสม่ำเสมอ นะ <coughs> แม้จะไม่โอเวอร์หรือว่าไม่ แบบพิเศษมากมายแต่ก็ดีสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย อย่างนี้ทำให้เรามีความสุขได้ นะ ท่าทีที่แสดงออกต่อกันนั้นเป็นไปด้วยความ ปรารถนาดี นะ พึ่งตนพึ่งธรรมพึ่งผู้อื่น นะ นี่คือสิ่งที่ควรจะ ทำความเข้าใจ นะการคบคนก็สำคัญ นะคบคนดีนี่ดีที่สุดเลย ในโลกนี้มีคนอยู่หลายประเภท คนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ไม่ว่าปีใหม่ปีไหนพศอะไร พุทธภาษิตคำสอนเหล่านี้ก็ยังใช้ได้ดีเสมอ บุญย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมย่อมคุ้มครองคนดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เนี่ยล้วนแล้วแต่ เป็นเรื่องราวดีๆที่เราควรจะ สนใจ และให้ความสำคัญ อ้าวเวลาก็จะหมดอีกแล้วท่านกวาง ก็เอาเป็นว่า ปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้ว ขอให้ท่านคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ หากท่านที่กำลังเดินทาง ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพท่องคาถาเอาไว้ คาถาใครคาถาพระพุทธเจ้าอิติปิโสภควาก็ได้ โดยเฉพาะมีสติ ไม่ ดื่มสุรายาเมา ไม่มั่วอบายมุขนะหรือนึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาหลวงปู่ทวดก็ได้นะโมโพธิสโตอากันติมยะอิติภควา ทำใจให้เป็นบุญให้เป็นกุศล แล้วเราก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย จากอุบัติเหตุอันตราย อยู่ในเส้นทางธรรมครอบครัวเป็นสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพบกันใหม่อีกครั้งปีหน้า เจริญพร ที่ถ้ามีบุญหนุนนำมากพอ ก็จะ เป็นอริยบุคคลไปได้ อย่างนั้นนะ ก็เรื่องในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวไว้เหมือนกัน ว่าพระสาวกรูปหนึ่งที่รับความเจ็บป่วยจากการเป็นโรคร้าย ปัจจุบันนี้ หากญาติพี่น้องของท่านผู้ฟัง เป็นโรคร้าย ก็จะมีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์มาช่วยยื้อชีวิตเอาไว้ แต่จะยื้อไปนานแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของผู้ป่วยด้วย หรือว่า สภาพคล่องทางการเงินด้วยนะ คนที่มีฐานะก็อาจจะยื้อได้นานหน่อย คนที่ลำบากเรื่อง เงินทองก็อาจจะปล่อยไปตาม ธรรมชาติ นะ ตอดใจยางนะพอแล้ว ไม่รักษาแล้วว่าอย่างนั้น <laughs> นี่ตอนเวลาวาระสุดท้ายนี้ เราก็จะเห็นธรรมกันทุกคน ความจริง จะถูกใจไม่ถูกใจเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แต่คนที่ยอมรับได้ก่อน จิตใจก็จะโปร่งโล่งเบาสบายเป็นอิสระ เนี่ยความเป็นแต่ละบุคคลมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่จิต ร่างกายของแต่ละคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันแต่ว่าจิตมีลักษณะที่คล้ายกันก็คือ สั่งสม บุญกุศลได้ แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนภพภูมิได้ ปัญญาก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าใกล้จะโบแล้วโบไปลอดฉาด <coughs> ใกล้มีปัญญาแล้วก็ จะฉลาดไม่โบอีกไม่ใช่จิตมันเปลี่ยนได้ จึงควรสั่งสมแต่จิตที่ดีเพราะอะไร จึงควรสั่งสมศีลสมาธิปัญญาให้มากเพราะอะไร เพราะเมื่อถึงวาระที่สำคัญนี่ เราจะได้ ใช้จิตนี้ให้เป็นประโยชน์ เนี่ยทาง พระพุทธศาสนาเขาก็ สอนเอาไว้อย่างนี้ จุดสำคัญก็คือการภาวนาจิต ชีวิตจะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่จิต จะอิสระหรือ ทุกข์ทรมานก็อยู่ที่จิต <coughs> สำคัญมาก แต่เราจะมีจิตที่ดีได้เราก็ต้องมีความรู้ ความรู้มาจากไหน อาทิตย์ที่แล้วนี่พูดถึงปรโตโกสะใช่ไหม ความรู้ที่มาจากแหล่งภายนอก จากการฟังผู้รู้กล่าวบอกหรือพร่ำสอน หรือการศึกษาตำรับตำราวิชาการ ท่านผู้ฟังต้องทำความเข้าใจว่าความรู้ภายนอกเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริง ความรู้มาจากอะไรมาจากการ ศึกษาท่องจำ เมื่อก่อนหลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่จำได้เก่ง จะเป็นคนที่มีปัญญามาก แต่ในทางธรรมไม่ได้นับอย่างนั้น เพราะว่าคน ที่มีปัญญามากอาจจะ ใช้ปัญญาในทางที่ผิดก็ได้หากไม่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ เห็นไหมหรือ ที่เคยยกตัวอย่างว่าคนที่จบด็อกเตอร์มีปัญญามากเรียนสูงๆพอมีความทุกข์แก้ปัญหาไม่ได้ ก็ไป ฆ่าตัวตายหรือไปฆ่าผู้อื่นตาย นั่นอย่างนั้น ความรู้ที่ ใช้ไม่ได้ เป็นความรู้ที่ ไม่ถูกตรงตามพระธรรมคำสั่งสอน นะเนี่ยนั่นเพราะเป็นความรู้ที่มาจากการเล่าเรียนหรือว่าการสั่งสมความจำ แต่อย่างไรก็ตาม ไอ้ความรู้นี่มันก็มีความจำเป็นอยู่ เพราะหากคนเราไม่มีการศึกษาและเรียนไม่มีความจำ แล้วเราจะเอาตัวความจำที่ถูกต้องมาจากไหน สำคัญก็คือต้องให้เข้าใจว่า อะไรเป็น สัมมาทิฏฐิอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิแค่นั้นเอง ดีที่สุด โดยการใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรอง ว่าถูกต้องสอดคล้องต้องตรงกับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ ซึ่งปัจจุบันนี้ปัญญาหรือความรู้ทั่วๆไปได้มีอยู่มากมาย ล้นจนศึกษากันไม่หวาดไม่ไหวไม่หมด เอาเท่าที่จำเป็นเท่าที่ <coughs> ศึกษาได้เรียนได้ แต่เราควรหันมาศึกษา สภาวะทางจิต แล้วแท้ที่จริงมนุษย์นั้นมีพุทธภาวะ ในนิกายเซนนี่ก็บอกว่าจิตเดิมแท้ มีกันอยู่ทุกคนอยู่แล้ว จิตเดิมแท้เนี่ย หากเราเป็นชาวพุทธที่เราต้องเชื่อกฎตัวนี้ ว่าเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวแล้วก็ตายแล้วสูญ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจิตของเราเนี่ย ท่องเที่ยวไปมา โลกนี้โลกโน้นโลกนั้นภพโน้นภูมินี้กันอยู่ ไม่จบไม่สิ้น เหมือนที่เคยยกตัวอย่างว่าเมื่อเราเกิดมา ในแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยกระดูกที่ กอง <coughs> การเกิดเวียนเกิดเวียนตายเป็นภูเขาแล้ว หรือเปรียบยิ่งใหญ่กว่านั้นน้ำตาที่หลั่งไหล ยามเศร้าหมองเป็นทุกข์นี่มากกว่าน้ำในทะเลหรือมหาสมุทรเสียอีก ฟังแล้วไม่น่าจะเชื่อแต่ว่านั่นเป็น พระพุทธพจน์ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ เนี่ยความเชื่อก็สำคัญ ถ้าเชื่อผิดก็จะนำพาชีวิตไปผิดถ้าเชื่อถูกก็จะนำพาชีวิตไปถูก คือศรัทธาความเชื่อ ศรัทธาสี่เช่นอะไร วิปากศรัทธา เชื่อผลของการกระทำ กรรมสกศรัทธาเชื่อกรรมหรือการกระทำ ตถาคตโพธิสัทธา เชื่อในปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาที่ถูกต้องก็เป็นศรัทธาที่ต้องเป็นกุศล ศรัทธาที่ไม่ถูกต้อง ที่ไม่เป็นกุศลเช่นความโลภ หรือว่าความโกรธความหลงโมหะ ความอยากก็เช่นกัน เมื่อเราอยากจะได้อะไร ถ้าได้มาด้วย ความไม่ถูกต้องการทุจริต นั่นเป็นความอยากที่ผิด แต่ถ้าอยากด้วยถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิใช้ความเพียรพยายามไม่ได้มา โดยไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น อันนั้นจะเป็น ความอยากที่ถูกต้อง แม้แต่ความอยากที่เป็นนามธรรม เช่นเรา บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคราวก็ติดสินบน ว่าถ้าได้สำเร็จสมปรารถนาแล้วจะเอานู่นเอานี่มาแก้บน ไหว้วาองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้ช่วยเรา อันนี้เป็นศรัทธาที่ ประกอบไปด้วยอกุศลมูล เพราะเจือไปด้วยโลภะมูลจิต ในส่วนความอยากที่เป็นจิตบริสุทธิ์ล้วนๆแท้ๆต้องไม่มีโลภะโทสะโมหะเข้ามา เนี่ยมี ความมุ่งมั่น ในจิตว่าการสร้างศรัทธาต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ โดยอาศัยตามหลักมรรคมีองค์8นั่นเอง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ เนี่ยถ้าได้อย่างนี้ก็คือ ถูกต้อง ถูกทำนองคลองธรรม ไม่ถอยหลังลงคลอง <laughs> เนี่ย <coughs> แล้วบางคราวถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีจิตที่มั่นคงในหลักศรัทธาที่ถูกต้อง กิเลสตัวหนึ่งที่มันจะมาทำลายหรือขวางขั้นเป็นอุปสรรค ไม่เราเข้าถึงหรือบรรลุคุณความดี หรือสูงสุดไม่ถึงนิพพาน กิเลสที่ว่าก็คือนิวรณ์ กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะ วิจิกิจฉาอุทธัจจะกุกุจจะ ตัวนี้ เป็นสิ่งที่ขวางขั้นคุณความดี <coughs> ความอยากใน กามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ นี่คือกามฉันทะ พยาบาทคือความผูก ใจเจ็บผูกโกรธ เครียดแค้นชิงชัง <coughs> คนสัตว์สิ่งของนั่นนี่นั่น ที่ทำให้เราไม่พอใจ มันก็เศร้าหมองใจ ถีนมิทะ ความง่วงเหงา เสื่องซึม จิตหดหู่จิตไม่มีพลัง จิตง่วงจิตซึม สาเหตุของจิตง่วงจิตซึมนี่ ส่วนหนึ่งมาจากการไม่เจริญ สติ การไม่เจริญสมาธิและการไม่ศึกษาปัญญาในทางธรรมให้มากพอ จิตมันจะเสื่องซึมง่วงหดหู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูแลการพักผ่อนให้เพียงพอด้วย บางคนพักผ่อนเพียงพอแต่ยังเสื่องซึมแสดงว่าต้องแก้ที่จิตแล้ว ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งผิดพลาดแล้ว นะถีนมิทะ <coughs> อุทธัจจะ กุกุจจะ หรือว่าวิจิกิจฉาก่อนก็ได้วิจิกิจฉาในความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ โดยเฉพาะไม่แน่ใจในคุณของพระรัตนตรัย อันนี้ตัวสำคัญ ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็ไปต่อลำบาก <laughs> เหมือนช่วงเนี้ยเทศกาลปีใหม่ ญาติโยมเดินทางกลับบ้าน นั่งรถลงเรือไปเหนือล่องใต้เส้นทางไหนอ่ะ เพชรเกษมมิตรภาพ <laughs> เข้าเลนไหนไปเลนไหนอ่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ลำบากนะ คนขับรถต้องไปถูกเลนนะ <laughs> เนี่ย ห <coughs> รือบางคนไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี เขาตัดถนนใหม่สร้างถนนใหม่ เปิด GPS นำทาง ข้าวไม่ตกก็ได้ ปอนไป ส่วนยางส่วนปาล์มเปื่อน นี่ต้องมั่นใจ ต้องมั่นใจนี่หมายถึงว่ามั่นใจในคุณของพระรัตนตรัย อย่าให้มีความลังเลสงสัย ส่วนอุทธัจจกุกุจจะ คือความฟุ้งซ่านรำคาญ ความฟุ้งซ่านของจิต คนที่จิตฟุ้งซ่านนี่ด้วยเหตุว่า เป็นคนเก็บมากกว่า ความเข้าใจ ตามความเป็นจริง